ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจไลยสักครั้งไอที่เขาทำฉันนก็ทำไม่เคยจะสมหวังหรืออาจเป็นพ่อพื้นดวงหรือเปล่าอะไรต่อเลิกกลุ่มโอะเลิกกูุมบีอะค่ะเลิกกูุ่ และก็คืออยู่ตรงเนี้ยสามชั่วโมงละไม่ใช่มันต้องอ้อยมึงถึงเล็กห้ากรมึงเข็ดเลยเอามานี่อันมึงมึงยุดแล้วมึงอย่าเพิ่งกดมึงอย่าเพิ่งกดมาเนี้ยกระโดดก่อนไม่ใช่มึงอ่ะต้องกดแล้วเนี่ยกระโดดขึ้นเออนั่นแหละมาเร็วๆ จะถึงปะจะถึงวะเนี๋ยจะถึงวะจะถึงวะมันือมาเาไมนต้องกอแล้วเนี่ยกระโดด้วันนี้วันดีวันเด็กเาาวันนี้วันเด็กค่ะก็เลยแต่งตัวเป็นเด็กเหมือนปะจะยื้อางเกยขาสั้นไงหนูอายุสิขวบค่ะเด็กมากพี่บอลค่ะ พี่แคลร์ค่ะพี่โอ๊ค่ะพี่ค่ะหนูอยายุหนุ่ยอายุไม่ขวบค่ะไ,ไ,ไม่เอาลูกอมค่ะไม่เอาลูกอมค่ะขอโทษค่ะไปเถองคุณ